สวัสดีครับผมพบกับช่อง Speed Bike นะครับก็เดี๋ยวมาพบกับคันสุดท้ายวันนี้นะครับของร้านก็ทีเด็ดเลย เปลี่ยนค่ายแหวกแนวมาเจอนานๆได้มาทีนะครับเป็น Yamaha Drgstar 400 เป็นตัว custom นะครับแต่ว่าท้ายแต่งเป็นคลาสสิกนะครับสวยๆเลยคันนี้ก็คือเก็บรายละเอียดมาเนียบเลยครับสีเดิม J8 เลยนะครับสีเดิมยุ่นเลยโครเมียมนี่ผมบอกเลยว่าเงาตาแตกแน่นอนโครเมียมสวยๆนะครับ เครื่องเดินเบานิ่งนะครับเครื่องยกลูกใหม่มาทั้งชุดเลยนะครับ คันนี้ ไม่มีของแต่งอะไรมากมายนะครับก็มีแค่แฮนด์แต่งที่ผมเปลี่ยนใส่ใหม่ปกติมันจะเป็นแฮนด์โหนผมเลยใส่แฮนด์ต่ำนะครับ ก็มันจะได้ขับง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีแต่งท้ายเป็นท้ายคลาสสิกมาแล้วก็ สีผมบอกเลยประมาณ 90% ได้โครเมียม 80% คันนี้ก็คือสภาพแบบสมบูรณ์มากนะครับเบาะ2ตอนนะครับเป็นคนซ้อนได้ด้วย ถอดได้นะครับถอดได้ใส่ได้ก็ท่อเดิม นิ่มๆเสียงเบาๆเลยเดิม standard ยางเดิมโรงงานเลยนะผมว่า ก็เดี๋ยวมารีวิวฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าคันนี้ เนี่ยครับท่อเดิมมันจะเดินเบาประมาณนี้ครับนิ่มๆเลย อย่างกับเวฟเลยนะครับ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ แต่เดิมครับแต่เดิมโรงงาน ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้หมดนะครับ มีไฟผ่าหมากด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้สวยคันนี้สวยผมบอกเลยว่าสวยราคาไม่แพงด้วย ขับเคลื่อนด้วยระบบเพลานะครับไม่มีโซ่ไม่มีสเตอร์นะครับไม่ต้องกลัวว่าโซ่หมดโซ่ขาดนะครับ ถ้าจะมีก็คือเพลาขาดอย่างเดียวนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เสียงเครื่องประมาณนี้ราคาผมเปิดอยู่ที่ 47,000 เท่านั้นนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับที่ผมลงรายละเอียดไว้ที่ช่องหนุ่ยสปีดไบค์หรือว่า เพจร้านหนุ่ยสปีดไบค์ลงมาให้เรียบร้อยแล้วเข้าไปดูได้เลยทั้งฮาร์เลย์ทั้ง ZX14 ผมลงให้เรียบร้อยหมดแล้วใครที่หาเพจไม่เจอก็คือเข้า search ไปเลยหนุ่ยสปีดไบค์ช็อปนะครับเจอหมดทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ผมจะเป็นพิชัย สอนทองเนี่ยผมจะแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะครับผมก็คันนี้ประมาณนี้ 47,000 เท่านั้นใครสนใจมาได้เลยนะครับก็วันนี้ก็พอแค่นี้มี3คันเท่านั้นเดี๋ยวข้ามมีคันสวยๆกันนะบางคันก็ไม่ได้รีวิวให้นะบางคันขายออกไปผมติดงานสดด้วยนะครับก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากติดตาม FC ทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ